สำหรับวันนี้นะครับวันที่ สี่ ตุลาคมครับ เวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับ เราพามาชมนะครับที่ดินที่มีวิวเขาล้อมรอบ แล้วก็ตรงช่วงด้านหน้าแปลงของเราจะมีร่องเขาพอดีเลย ซึ่งลมพัดมาเย็นมากได้บรรยากาศแบบธรรมชาติสุดๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับแปลงที่ดินก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการเกษตรนะครับ นี่เลยเห็นวิวภูเขาสวยงามแบบนี้เลยสำหรับใครที่มีใจรักธรรมชาตินะครับ ชอบอยู่แบบสงบสงบแล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติมีวิวภูเขานะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นถนนหินคลุกนะครับ ซึ่งเข้ามาจากถนนลาดยางเนี่ยก็ประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ ไฟฟ้ามีอย่างที่เห็นแล้วนะครับ แล้วก็มีไฟสว่างสองทางด้วย ตรงด้านข้างหน้าเราตรงไปนู่นเลยนะครับ ตรงนั้นอ่ะจะเป็นหมู่บ้านของชาวบ้านดั้งเดิมของวัดถ้ำสิงโตแก้วนะครับ ก็เป็นชาวบ้านแถวนี้ แล้วก็มีคนกรุงเทพ คนนครปฐมสมุทรปราการเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่กันค่อนข้างที่จะเยอะเลย ที่นี่ระดับความสูงจากน้ำทะเลเนี่ยเป็นร้อยเมตรเลยนะครับผม แล้วก็ตรงด้านเนี่ยจะมีน้ำประปาสีฟ้าท่อ พี วี ซี นะครับ ด้านหน้าแปลงของเราเนี่ยล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้ว คือแปลงเนี่ยจะล้อมรั้วลวดหนามรอบเลยนะครับผม เราก็จะได้เห็นวิวเขาแบบนี้นะครับ ทางด้านท้ายแปลงทางด้านนั้นเป็นทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งจะเป็นสวนปาล์มนะครับ เป็นพื้นที่การเกษตรเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้เป็นบ้านพักตากอากาศ หรือว่าบ้านพักอยู่อาศัยก็ได้ หรือว่าจะมาทำบ้านสวนเกษตรก็ได้นะครับผม แล้วก็เนี่ยครับจะเป็นทางเข้าเรามาอ่าแล้วเราก็ออกไปตรงนี้หน่อยนึงเลี้ยวซ้ายปื๊ดนะครับ จากแปลงที่ดินของเราไปประมาณสองร้อยเมตร ก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ เราวิ่งตรงออกไปประมาณราวๆสักแปดร้อยเมตรนะครับ ก็จะเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับ แล้วก็สังเกตด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นบ้านหนองแหนนะครับ หมู่ที่สามซอยห้านะครับ เราเลี้ยวขวาเข้ามา เอ้ย เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ เนี่ยแปลงเพื่อนบ้านที่เขาซื้อไปแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มทำสวนเกษตรกันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าที่แปลงเนี่ยคือสวยงามมาก ด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็นวิวภูเขาแบบนี้เลย แล้วก็อยู่ตรงช่วงร่องเขาพอดีนะครับ หน้าแปลงอ่ะจะหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับ แต่ว่าเวลาเราปลูกสร้างบ้านเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหันหน้าเข้าหาถนนก็ได้นะครับ เราสามารถมาเลือกปรับฮวงจุ้ยหรือว่าตามแบบแปลนของเราได้เลยนะครับ เพราะว่าที่นี่ครับต้องบอกว่าจะได้เห็นวิวเขาโดยรอบเลยนะครับ ตรงช่วงนู้นนะครับ อันนั้นก็เป็นวิวเขาของเขตกาญจนบุรีนะครับ ที่นี่จะขึ้นอยู่กับตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะครับ จะได้เห็นเทือกเขา เพราะว่าในนี้เลนส์มันจะไม่ค่อย มองเห็นสักเท่าไหร่ อ่า ถ้าเกิดอย่างเงี้ย อันนี้คือระดับสายตาที่ผมเห็นนะครับ เหมือนกับท่านตอนนี้ แต่ว่าผมจะต้องเปิดเลนส์วายเพื่อที่จะไม่ให้ภาพมันสั่นมากนะครับ เราก็จะเห็นหลังคาบ้านเรือนผู้คนนะครับ อันนั้นเป็นบ้านของชาวบ้านดั้งเดิมแถบนี้นะครับผม นี่เลยแบบนี้แบบนี้ อ่า อันนี้คือเป็นบรรยากาศที่คุณเห็นเหมือนกับสายตาที่ผมเห็นอยู่ณปัจจุบันแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้เห็นแบบนี้ ผมขออนุญาตกลับไปเลนส์เดิมเนาะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหมุนเร็วเกินไปเนี่ยมันจะสั่นมากๆนะครับ อ่ะโอเค ไปดูกันต่อนะครับผม แปลงนี้เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่ง หนึ่งไร่ 2 งานนะครับ ราคา แปดแสนห้าหมื่น เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับ เข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงชนบทเนี่ยแปดร้อยเมตร ถนนลาดยาง สองร้อย เมตร ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปตลาดจอมบึงนะครับ ก็ประมาณราวๆสิบสอง กิโลเมตรนะครับ จากถนนเพชรเกษมเนี่ยสามสิบ กิโลเมตร แล้วถ้าเกิดว่ามาจากกรุงเทพนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตร เท่านั้นถือว่าใกล้นะ อันนี้เป็นลักษณะของแนวพื้นที่ของเราเป็นแบบนี้เลยเนี่ยครับ จะได้บรรยากาศแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูช่วงกลางๆท้ายๆนิดๆนะครับผมจะได้เห็นโดยทั่วนะครับ คือตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็มีหญ้าขึ้นอยู่นะครับ แต่หญ้าตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ เป็นหญ้าลักษณะหญ้าคลุมดินวัชพืชคลุมดิน ก็เลยทำให้แบบดูแบบไม่สูงมากนะครับ ตัดแป๊บเดียวก็เกลี้ยงแล้วนะครับ ดินแถวนี้นะครับเป็นลักษณะของดินปนทราย ระบายน้ำดีไม่อมนะครับผม เพราะฉะนั้นทำให้รากพืชไม่เน่า ใครที่อยากทำการเกษตรนะครับ มาใช้ที่นี่เลยถามว่าเอาน้ำที่ไหนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานนะครับ เราปลูกแค่เป็น บ้านสวนธรรมดานะครับสวนเกษตรผสมผสานนะครับ เราใช้น้ำประปาได้เลย เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกผัก ถ้าเกิดว่าเราปลูกผักขายเป็นแบบว่าเอ่อเป็นไร่ๆอะไรอย่างเงี้ยจะใช้น้ำจากอีกแหล่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ใช้น้ำจากน้ำประปาหมู่บ้านได้เลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยใช้น้ำประปาหมู่บ้านของหนองแหนนะครับผม บรรยากาศแบบนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งแปลงนี้อยู่เขตของตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผมณัฐชนนนะครับ บ้านและที่ดินทำเลดีไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย